เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง รักต่างวัยหัวใจมอบให้คุณลุง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย อนัตตา นี่ยายไหม แกแน่ใจจริงๆเหรอว่าแกจะแต่งงานกับแฟรงค์ ยายไหมยิ้มให้มารดา แม่ของเธอไม่แน่ใจ เพราะคนอย่างเธอที่อายุเพียงยี่สิบ จะแต่งงานกับคุณลุง วัยเกือบจะห้าสิบอยู่แล้ว แน่ใจสิคะแม่ แม่ก็เห็นว่าลุงแฟรงค์อ่ะเขาหล่อแค่ไหน เขายังกระหนุ่มๆ ดูพ่อเราสิ พ่ออายุน้อยกว่าลุงแฟรงค์ ยังดูแก่กว่าเลย แหม่ม มารดาของยายไหม ได้แต่หน้านิ่วคิ้วขมวด ลูกสาวของเธอยังเป็นเด็กนัก ใบหน้าจิ้มลิ้มพริ้มเพรา นึกเป็นห่วงเหลือเกิน แฟรงค์อดีตเคยเป็นหนุ่มเพลย์บอย แต่ตอนนี้เขาถอดเขี้ยวเล็บ แต่เขาดูแลรูปร่างเป็นอย่างดี ทำให้เขายังมีรูปร่างที่ดีและใบหน้าอันหล่อเหลา เขามีธุรกิจส่วนตัว ทั้งยังทำกับพอลสามีของตนด้วย แต่เขาแก่กว่าลูกมากนะลูก แล้วไงคะ ดูสิเขายังหนุ่มอยู่เลย หญิงสาวยังชื่นชมไม่ขาดปาก แม่อย่าห้ามยายไหมเลยนะคะ มันเป็นชีวิตของหนู เมื่อลูกพูดอย่างนั้นแล้วตนเองจะพูดอย่างไรได้ พูดไม่ทันขาดคำ รถปอร์เช่สีเทา ก็มาจอดตรงหน้าบ้านพอดี ยายไหมกระโดดโลดเต้น คุณลุงแฟรงค์มาแล้ว อุ๊ย ไม่ใช่ แฟรงค์ เธอโบกไม้โบกมือให้กับว่าที่สามีของเธอ แฟรงค์ถอดแว่นตาดำ ยิ้มอย่างมาดเท่ ดูเขาสิ เขาดูดีชะมัด อดไม่ได้ที่จะหลงรักผู้ชายคนนี้ หญิงสาวเดินไปหาเขาในขณะที่เขายกมือทักทายแหม่มมารดาของเธอ หญิงสาวใบหน้าสดใส ดวงตาของเธอกลมโต เงยหน้ามองแฟรงค์ เขามีดวงตาสีเทา ก้มลงมองเธอ สวัสดีสาวน้อยของลุง ไม่เอาค่ะ ห้ามเรียก ห้ามเรียกแบบนั้นนะ แล้วหนูก็จะเรียกคุณลุงว่าแฟรงค์ โอเค เขาโอนอ่อนผ่อนตาม จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากมีอะไรกับลูกเพื่อน แต่ว่าลูกเพื่อนคนนี้มีใจให้เขา และเขาก็โอนเอียนมาหาเด็กคนนี้ จริงอยู่ว่าเขาเห็นเธอมาตั้งแต่ยังน้อย แต่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ากินน่าทนุถนอม ครั้งล่าสุดที่เขาคิดว่าเขาไม่อยากสูญเสียเธอไป ก็เพราะในครั้งนั้นที่เธอถูกเพื่อนๆฉุดไป โชคดีที่เขาอยู่ในผับเดียวกัน เขาไปช่วยเหลือเธอไว้ได้ ในตอนนั้นหัวใจของเขาจึงมอบให้เธอ สภาพของเธอตอนนั้นตัวสั่นเทา มีอารมณ์อย่างเต็มที่ เพราะพวกมันวางยาเธอ มันทำให้เรื่องราวกลับตาลปัตร แทนที่เขาจะได้ช่วยเธอให้รอดพ้นจากพวกมัน เธอกลับไม่รอดพ้นจากเงื้อมือของเขา แม้เขาจะอายุเกือบห้าสิบปีแล้ว แต่ไฟของเขายังไม่หมด และเขาก็จัดการรวบรัด จับทำเธอทำเมีย รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัว และนำไปสารภาพกับพ่อแม่ของเธอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ในวันนั้นเอง เขาเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าเขาหลงรักเด็กคนนี้ สาวน้อยเพิ่งเป็นสาวเต็มตัว บอกได้คำเดียวว่าเขาไม่อาจสูญเสียเธอไปได้อีกต่อไปแล้ว ไปเถอะค่ะ หนูอยากไปทานอาหารกับแฟรงค์ เธอพูดออกมาง่ายๆ เขายิ้ม ไล้ปลายนิ้วไปตามเรียวแก้มที่เนียนนุ่ม กระซิบบอกเบาๆหลังจากขึ้นรถ หลังจากกินข้าวแล้วเราจะทำอะไรต่อดี หญิงสาวเก้อเขิน หลบแก้มแดงๆของตนเอง เอียงคอไปกอดแขนที่มีกล้ามล่ำๆของลุงแฟรงค์ และบอก แล้วแต่คุณลุงสิคะ ไหนว่าไม่เรียกว่าลุง เขาแกล้งเย้า อุ๊ย หนูลืม เอาเป็นว่าคุณอยากให้หนูไปไหนหนูก็ไปทั้งนั้น งั้นไปสวรรค์ก่อนเลยดีกว่าแล้วค่อยกิน เธอกอดแขนเขาไว้แน่น ซุกใบหน้าที่เอียงอายเอาไว้ กลัวว่าเขาจะเห็น หญิงสาวไปกับเขา ที่วิลล่าของเขาใหญ่โตโอ่อ่า ผู้ช่วยของเขาอยู่ที่นั่น คอยรอรับลายเซ็น เมื่อเขาทำงานได้คุยกับผู้ช่วยเสร็จแล้ว เธอที่นั่งรออยู่ข้างๆ ก็ถูกรวบอุ้มขึ้นมา หญิงสาวน้ำหนักไม่ถึง สี่สิบแปด กิโล แต่อวบอิ่มน่ากินเป็นที่สุด เธอกอดคอเขาเอาไว้แน่น เมื่อแฟรงค์วางเธอลงบนเตียง มันเป็นเตียงริมสระว่ายน้ำ ไม่ใช่เตียงที่อยู่ในห้อง วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศ พูดแล้วจมูกโด่งๆ ก็หอมลงบนแก้มนวล ปากจูบที่ริมฝีปาก มันนุ่มนวลและสร้างอารมณ์ให้กับเธอเป็นอย่างมาก หญิงสาวตอบรับเขาแบบสุดจิตสุดใจ เธอกอดคอเขาแน่น ยอมรับแม้เขาจะละลาบละล้วงเกินกว่าเหตุ เธอกระซิบถาม ไม่มีใครมาเห็นเราใช่ไหมคะ ไม่มีใครแอบดูเราหรอกจ้ะ หญิงสาวกรีดร้องครวญคราง เมื่อหนุ่มวัยลุง ทำให้เธอไปถึงสุขสุดยอด หญิงสาวแทบหมดแรง ทุกครั้งที่มีอะไรกับลุงแฟรงค์เธอรับรู้ได้ ว่าเขาคงไม่มีวันหมดแรงจริงๆ และด้วยสาเหตุนี้ที่ทำให้เธอไม่คิดจะไปไหน แถมยังหึงหวงผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้ลุงของเธอ หิวหรือยัง เอ่ยถาม เมื่อเวลาพักผ่อนหมดสิ้นลง หิวค่ะ เธอบอกง่ายๆ เขาจึงส่งเสื้อคลุมให้และโทรศัพท์ เรียกให้คนของเขาเอาอาหารเข้ามาเสิร์ฟที่ริมสระ หญิงสาวนั่งรับประทานอาหารกับเขาอย่างมีความสุข ในตอนนั้นเองที่มีโทรศัพท์เข้ามา และบอกว่าลินดา อดีตคู่ควงคนหนึ่งมาขอพบ ชายหนุ่มขมวดคิ้วไล่เธอไป เขาบอกอย่างนั้น ในตอนนั้นคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็เริ่มหน้าบึ้ง เอาน่าใจเย็นเถอะ แต่ยังไม่ทันไรเสียงดังโวยวายของผู้หญิงที่ชื่อลินดาก็ดังเข้ามา ทุกคนหันไปมองตามเสียง ลินดามายืนกระแทกเท้าชี้หน้า คุณเอานางเด็กคนนี้เข้ามาอีกแล้วนะ คุณก็รู้นี่ว่าฉันกำลังท้อง เธอตกตะลึงไปเลย เอ่อ อะไรนะคะ ท้อง ใช่ ฉันท้อง ลูกของแฟรงค์ แฟรงค์ ทำไมคุณถึงทิ้งฉันแบบนี้ ดูท่าทางเขาใจเย็นมาก ในขณะที่เธอหันไปมองเขา จริงเหรอคะแฟรงค์ เธอเอาอะไรมาพูด ดูเขาใจเย็นเหลือเกิน เธอรู้ไหม มีผู้หญิงกี่คน ที่เอาเรื่องท้องมาอ้าง แล้วกับผู้หญิงแบบพวกเธอ ฉันไม่เคยพลาด เธอจะท้องได้ยังไง เธอไปท้องกับใครแน่ คำพูดลุ่นๆแบบนั้นทำให้ลินดาถึงกับกระทืบเท้าและกรีดร้องราวกับเป็นคนเสียสติ ฉันก็ท้องกับคุณนะสิ ฉันคบคุณคนเดียวนะ จะมีใคร ฉันไม่เชื่อ อยากได้หลักฐานไหม คุณทำได้ทั้งนั้น คุณอยากจะเขี่ยฉันออกจากชีวิตเพื่อจะไปแต่งงานกับอีเด็กนี่ หุบปากของเธอซะ ยายไหมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ ที่ฉันแต่งเพราะฉันรัก ไม่ใช่เพราะ แบบที่เธอคิด ความคิดสกปรกโสมม ลินดายิ่งกรีดร้องลั่น มันจะเป็นจริงไปได้ยังไงคะ ฉันท้องกับคุณนะ แฟรงค์ ทำไมคุณทำแบบนี้ ทำแบบไหน คุณทิ้งฉัน คุณไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูให้ฉัน จะจ่ายได้ยังไงในเมื่อเธอมีคนอื่น ในตอนที่คบหากับฉัน คิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอ ว่าเธอไปมีอะไรกับไอ้ เขาพยายามไม่ใช้คำหยาบ เพราะเห็นว่าเมียเด็กของเขายังอยู่ข้างๆ อุดหูไว้นะจ๊ะ เขาหันไปบอกยายไหม น้ำเสียงหวานใจ แฟรงค์คะ คุยกับเธอให้รู้เรื่อง เธอเองก็อยากรู้เหมือนกัน เรื่องท้องนี่ คุณจะทำยังไงคะ โธ่ สาวน้อยของฉัน เชื่อแน่ว่าลินดาไม่ได้ท้องหรอก แค่มาออกแรงโวยวาย เพราะอยากให้เธอเข้าใจผิดและหนีไป ที่ฉันพูดอย่างนี้น่ะจริงไหม ลินดาทำหน้าประหลักเปลือก พูดไม่ออก คุณกล่าวหาฉัน ฉันแค่รู้ทัน เขาพูดอย่างง่ายๆ และใครเป็นคนที่ปล่อยให้แม่นี่เข้ามา พาตัวออกไปเดี๋ยวนี้ ฉัน แบล็คลิสต์ ไม่ยอมให้เธอเข้าใกล้ฉันอีก แล้วถ้าใครผิดคำ ใครทำหน้าที่ไม่ตรงตามเป้าหมาย ฉันไล่ออก จบคำพูดนั้นตัวของลินดาก็ถูกคนของเขาลากออกไป ตอนนั้นเมื่อเขาหันมาเห็นยายไหม เธอก็หน้าหงิกงอ หนูไม่เชื่อคุณหรอก คุณโกหก เราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ยังหาว่าโกหกอีก แบบนี้ไม่แฟร์สำหรับฉันเลยนะ หญิงสาวออกอาการงอน ก็หนูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ หนูไม่ได้รู้นี่ ว่าตลอดชีวิตของคุณคุณคบกับผู้หญิงมากี่คนแล้ว คุณเลี้ยงดูผู้หญิงมากี่คน คุณจะแต่งงานกับหนู แล้วคุณจะเลิกกับหนูเมื่อไหร่ ฉันแก่แล้ว ฉันไม่ให้สัญญาและน้อยครั้งที่ฉันจะบอกรัก เพราะสำหรับฉันที่ผ่านโลกมามากมาย คำว่ารักมันไร้สาระ การกระทำต่างหากที่มันสำคัญ ฉันดูแลเธอ เธอดูแลฉัน นี่คือคู่ชีวิต นี่คือคู่รักที่แท้จริง สำหรับผู้หญิงคนนั้น ฉันไม่นับ เขาพูดง่ายๆ มองดูอาหารที่ล่อยหลอลงไปเพียงครึ่ง ทานอาหารเถอะ หญิงสาวมองดูอาหารแล้วมองหน้าเขา หนูกินไม่ลง สักวัน หนูก็จะรับได้เอง เขาบอกง่ายๆ หนูก็รู้ว่าก่อนหน้านี้น่ะ ฉันแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้ง ล้มเหลวไปแล้วหนึ่งครั้ง ต่อมาจึงไม่คิดจะรักใคร แต่หนูเป็นคนเดียวที่ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ เท่านี้พอใจหรือยัง หญิงสาวพอจะยิ้มขึ้นมาได้บ้าง ก็โอเคค่ะ เขารู้ว่าง้อได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นกินข้าวซะ เพราะเรายังมีกิจกรรมทำกันอีกเยอะในวันนี้ ก่อนที่ฉันจะต้องไปลุยงาน หญิงสาวยิ้มหวาน ทานอาหารคู่กันกับเขา หนูหวังว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ ไม่รับรองจ้ะ เขาพูดตามตรง หญิงสาวงอนใส่เขา โธ่ คุณน่ะ ก็มันเรื่องจริงนี่ เขายอมรับแบบง่ายๆ มาเถอะกินข้าวกัน เดี๋ยวเราว่ายน้ำแล้วก็ใช้แรงกันอีกสักยก ดีไหมจ๊ะ จบคำพูดนั้นหญิงสาวก็ออกท่าทางงอน เขานี่ช่างหื่นหิวจริงๆ แต่ถามว่าเธอต้องการไหม ใช่ เธอต้องการที่สุด เขาเป็นผู้ชายที่เธอหลงรัก และอยากให้เขาดูแลปกป้อง คงไม่ผิดใช่ไหม หญิงสาวใช้ชีวิต กับแฟรงค์ อย่างคู่รัก เขาเป็นคนดี รักดูแลเอาใจใส่ ถ้าเขาไม่มีเวลาไปรับเธอ ที่เรียนเขาก็ยังให้คนสนิทของเขาไปรับเธอแทน เขาทำเรื่อง ขออนุญาต จดทะเบียนสมรส พ่อแม่ของเธอยอมรับแต่โดยดี แม้จะแอบบ่นอยู่ในใจกันว่า พระเจ้า ลูกเขยของฉันอายุมากกว่าฉันซะอีก แต่ใครเล่าจะสน เพราะแฟรงค์ยังดูหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว เขามีตาสีเทา มีร่างกายกำยำบึกบึน ชนิดที่ว่าหนุ่มๆวัยยี่สิบสามสิบหลายคนจะต้องอิจฉา และเธอไม่เคยรู้สึกอายที่ได้ควงแขนสามีที่ยังดูหนุ่มแน่น เพื่อนๆอิจฉาเธอกันหลายคน เพราะอยากจะมีคนดูแลใจแบบนี้บ้าง งานแต่งฉันจะยังไม่จัดจนกว่าเธอจะเรียนจบก็แล้วกันนะ เขาพูดอย่างง่ายๆ หญิงสาวไม่ปฏิเสธ เพราะการอยู่กับเขามันคือความสุขในทุกๆวันอย่างที่เขาบอก หลังจากนั้นเพียงไม่นาน มันก็มีบางเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจ แฟรงค์ประสบอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรง เขาต้องเข้า ไอ ซี ยู ในช่วงนั้น มันเป็นช่วงที่เธอทุกข์มาก เธอแทบจะอยาก เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขา ไปรับรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร หนึ่งเดือนเท่านั้น หนึ่งเดือนที่เขาอยู่ ในห้อง ไอ ซี ยู มันทำให้เธอหัวใจแทบจะขาด สาววัยยี่สิบ กำลังจะเป็นม่าย เธอไม่รู้จะทำอย่างไร อ้อนวอนคุณหมอให้ช่วยรักษาเขาให้ดีที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ผล สุดท้ายเขาก็ลาโลกนี้ไป หญิงสาว เศร้าใจ เธอไม่อยากสูญเสีย ตำรวจสงสัย เพราะการตายของเขามีเงื่อนงำ ใครๆก็พุ่งตรงมาที่เธอ หาว่าเธอฆาตกรรมสามีเพราะอยากฮุบสมบัติของเขา แต่เธอไม่ได้ทำ เธอแค่รักผู้ชายที่แก่กว่าเธอผิดตรงไหน โชคดีที่ยังมีพ่อกับแม่คอยเยียวยาจิตใจ เธอบอกกับแม่ว่า หนูขาดเขาไม่ได้ หนูเสียใจ หนูขอ หนูขอตั้งท้องได้ไหม แม่ของเธอ กล่าวหาว่าเธอเสียสติ แต่เธอบอกเปล่า เธอได้คุยกับแฟรงค์มานานแล้ว เรื่องที่เธออยากจะมีลูก แต่เขาก็กลัว กลัวว่าน้ำเชื้อของเขาจะไม่แข็งแรง ทั้งคู่จึงแอบไปปรึกษาแพทย์ และแพทย์ก็เป็นพยานให้เธอได้ ทั้งคู่เก็บน้ำเชื้อเอาไว้ มันเป็นตัวเชื้อที่แข็งแรงที่สุด และเธอก็ตัดสินใจถูกแล้ว เธอตัดสินใจดีที่สุดในชีวิตที่เธอจะทำ หนูขอนะคะแม่ หนูรักเขาจริงๆ แล้วเธอ ก็ขอให้คุณหมอช่วยใส่น้ำเชื้อนั้น และเธอก็ได้ตั้งท้อง ลูกของเธอแข็งแรง ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ในขณะที่ทุกคนยังตราหน้าหาว่าเธอฆาตกรรมสามีของตัวเอง เธอไม่อยากเสียเขาไป ใครจะเข้าใจเธอบ้าง ตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอเหลืออยู่คือลูกในท้องของเธอ เรื่องราวของเธอมันควรจะจบลงได้ดี เธอท้องได้ประมาณสามเดือน ตำรวจก็ได้โทรศัพท์มาแจ้ง ว่าตอนนี้จับผู้ร้ายได้แล้ว และผู้ร้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นภรรยาเก่าของเขา ภรรยาที่ไม่ได้อะไรของเขาไปเลย และเกิดการอิจฉา จึงได้ฆ่าเขาทิ้งเสีย หญิงสาวเสียใจมาก ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเธอจะกลายเป็นม่าย แต่ก็ยังดี ที่เธอยังได้ลูก พินัยกรรมทั้งหมด มอบให้กับเธอผู้เป็นภรรยาเพียงคนเดียว เขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นของเธอ เธอไม่รู้จะบริหารงานของเขายังไงเพราะไม่เคยทำ เรียนก็เพิ่งจะเรียนจบ แต่งงานยังไม่เคยแต่งกับเขาเลย จะไปรู้ได้ยังไงได้แต่จดทะเบียนสมรส แต่เธอจำเป็นต้องเรียนรู้ เรื่องนี้ทำให้พ่อต้องเข้ามาช่วยดูแล แต่เธอก็ตัดสินใจได้ว่าเธอจะขายหุ้นทั้งหมด เพราะเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีหลังจากนี้ ทุกคนเข้าใจเธอ เธอขอมีชีวิต เธอขอมีชีวิตอยู่เพียงเงียบๆกับลูกของเธอเพียงเท่านั้น ในที่สุด เธอก็รู้ว่าลูกที่อยู่ในท้องของเธอเป็นผู้ชาย ตั้งใจที่จะรักลูกคนนี้ให้ดีที่สุด อยากจะพบหน้าลูกคนนี้ แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด จู่ๆเรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น เมื่อเธอไปคลอด คุณหมอต้องผ่าทอดออกมาเพราะเด็กตัวใหญ่เกินไป เธอไม่สามารถคลอดได้ตามธรรมชาติ ในตอนนั้นตอนที่เธอกำลังมึนงง เธอกลับเห็นเขา เขา แฟรงค์ เขาเดินเข้ามา แม้หน้าตาของเขาจะถูกปิดเอาไว้ เพราะต้องรักษาความสะอาดในห้องคลอด แต่เธอก็ยังจำเขาได้ ฉัน ฉันบ้าไปแล้วใช่ไหมที่ฉันเห็นคุณแฟรงค์ เปล่าจ้ะ สาวน้อย เธอไม่ได้บ้า ฉันไม่ได้ตาย ฉันแค่อยากรู้ว่าจะมีใครรักฉันไหม นั่นล่ะ ฉันได้คำตอบแล้ว หญิงสาวน้ำตาคลอ ดีใจที่สุดที่สามีสุดที่รักยังอยู่กับเธอ หญิงสาวกอดเขาไว้ ฉันขอโทษ ฉันขายบริษัทของคุณ ขายหุ้นของคุณทั้งหมด ฉันเข้าใจ คนที่ซื้อไว้เป็นฉันเอง อ้าว หญิงสาวได้แต่งงงัน เธอทำดีที่สุดแล้ว ฉันรักเธอนะ เยหนูตัวน้อยของฉัน หญิงสาวยิ้มอย่างยินดี หนูรักคุณ แล้วหนูก็รักลูกชายของเรา ใช่ เขาจะเป็นลูกของเรา ลูกของเรา ตลอดไป จบแล้วนะคะ รักต่างวัยหัวใจมอบให้คุณ มอบให้คุณลุงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นึกว่าจะดราม่าใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็คิดจะดราม่าอยู่เหมือนกัน หักมุมเอา <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม อ่า มีอีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อนิยายเสียงสตอรี่นะอนัตตานิยายเสียงสตอรี่นะคะ ถ้าชอบนิยายเนาะก็ลองเข้าไปเปิดใจฟังดู ง่ายๆแค่นี้นะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ